มาทางด้านซ้าย double trouble ไปโดนแฮปปี้ตรงนี้ยังมีล้างรออยู่นะครับเข้ามาเล่นจังหวะมาริอุสมาแต่จับยกไป2ตัวล้างมาหนึ่งทีเข้ามาลึกๆเหมือนกันทางด้านของเอซาวายต้องระวังเหมือนกันครับกดเอเดตมามีเอ็กซ์เปนเดอร์โรช่วยกดแข็งมาด้านหน้าหนึ่งทีทางด้านของเอสเอกดล็อกชิลเข้าไปครับยังมีชีวิตอยู่กดมาริอุสเข้ามาแล้วถอยกลับมายิงอยู่คิวคิวด้านหลังก็เคสตามลงไปก่อนเดอะเวิร์ไว้ไล่ยิงตัวของทางด้านคิวคิวแต่พิชูกับแล้วคิวคิวโดนยิงจากทางด้านดูแล้วก็เดอะเวิร์ครับตรงนี้รวมมาทั้งสองคนไม่มีก่อเกิดด้วยแล้วน้องแบงค์ติดอยู่กลางวงล้อมน่าจะออกยากอย่างแน่นอนและกลายเป็นว่าจังหวะนี้เป็น4แลก1ครับ
โอ้คิว โอ้ Nunu เล่นสูตรคลายลิเลน่าเลย
และด้านขวาครับโอไฟครับจะผลักครับพีแต่ว่าคิมเซโดนไล่ออกไปครับแล้วหมูหวานเกิดมาคุณไดบิดหลบครับและแฮปปี้ตามเข้าไปเกือบจะฆ่าหมูหวานได้แต่คนตายจริงๆกลายเป็นอาร์มอนพี
ลากตีบ้านอยู่
โกและโอไฟครับผลักมาร์กี้ออกมามาร์กี้เอาตัวรอดแต่เพื่อนร่วมทีมของบุรีรัมย์เขาไปเพื่อจบบ้านนำก่อน 2-1 ครับบุรีรัมย์จากอีสปอร์ต
อดทนมาฟิกมายก
เอ้ยแล้วฟิกมายกครับจะเอาคิมครับแต่ด้านซ้ายครับมีคนเข้ามาครับ skill รอใส่อยู่แล้วครับแล้วดู damage ขาวๆแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับโอไฟและตรงนี้ครับออกมาไม่ได้ครับแฮปปี้ลงไปนอนครับและโดนย้ำซ้ำอีกทีจากหมูหวานและเป็นหน้าบ้านที่เบคอนไทม์ทำได้ดีโอ้แต่เดอะเวิร์ครับยิงฟรีครับแบบนี้ไม่ดีสำหรับเบคอนไทม์และเดอะเวิร์มายิงสิ่งก่อสร้างโอไฟเข้าไปค้ำด้านหน้าครับหมูหวานครับทำให้ถอยร่นลงไปและมาพร้อมกับกอสเลเยอร์ครับยิงแต่สิ่งก่อสร้างยิงดีเดอะเวิร์ครับกระโดดเข้าไปกลางวงจะยิงเก็บอาร์มันพีแต่เพื่อนร่วมทีมบอกไม่เป็นไรครับบุรีรัมย์ชนะด้วยเป็นสกอร์
เอา ล่วงก่อเกิด แต่เดอะเวิลด์ยังฟรี ขีบเข้าครับ
3-1 ครับในรอบนี้
แต่เอาว่าพี 12,000
โดนเคสเอครับในภูมินั้นไม่รู้ว่าโดนอะไรครับแต่ขอไปเช็คก่อนโดยมาร์กี้ครับแฮปปี้อยู่ใกล้ๆรอจังหวะที่จะกระโดดครับและกระโดดไปโดนสองแล้วเก็บหมูหวานเลยครับจังหวะรอมันนานครับแล้วเก็บคิมเซได้ด้วยโอ้และมาต่อครับเต่าเอ็กครับแต่มีมาร์กี้ครับหักตัวของเคสเอออกไปครับแต่ว่าโอฟรายครับ
แต่พี่ ตีหายเลย
DPS หนักมากฮะโอ้และเกิดมาอีกหนึ่งครั้งครับก็ไม่รอดครับฝั่งของคิมเซ